เหมือนเป็นม้ามืดและเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาตลอดเวลา เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศงานสัมมนา ระเบิดความรวยด้วยออนไลน์ของหมอซีน ดรซีน ดร Marketing ค่ะ
พลังควรมาก
วันนี้นะคะก็มาที่งานสัมมนาของหมอซีนค่ะ หมอซีนนี่เป็นคนที่เริ่มต้นมาจากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์ทำอะไรไม่เป็นเลยไลฟ์ไม่เป็นพูดไม่ได้ แล้วก็ออนไลน์นี่คือศูนย์ แต่วันนี้ค่ะต้องบอกว่าภูมิใจกับลูกศิษย์ mentor คนนี้สุดๆไปเลย เพราะว่าวันนี้มาสัมมนาของหมอซีนที่เขาจัดเป็นงานของเขาเองด้วยนะคะ แล้วโค้ชก็มาเป็น guest speaker ให้มาเป็น special guest ให้ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาบนออนไลน์ แล้วก็ฝันไว้ใหญ่ แต่ว่าสุดท้ายไปต่อไม่ได้ อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนคือเวลาเราฝันใหญ่เนี่ยเราต้องลงมือทำใหญ่ด้วย ไม่ใช่ฝันใหญ่แต่ลงมือทำนิดเดียว อย่างหมอซีนเนี่ยนะคะเขาฝันใหญ่และเขาก็ลงมือทำใหญ่กว่าที่เขาฝันอีก มันถึงเป็นเหตุผลว่าระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนเป็นม้ามืดและเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศงานสัมมนา ระเบิดความรวยด้วยออนไลน์ของหมอซีน ดรซีน ดร Marketing ค่ะ ภูมิใจมาก แล้วก็คิดว่าวันนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนได้ในการลงมือทำได้แน่นอน เพราะว่าการจัดสัมมนาเนี่ยก็เป็นแบบเป็นความฝันของหลายๆคนใช่ไหม ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ ถ้าใครได้ยินเสียงตรงนี้ก็คือแบบเสียงแบบโหเฮฮามากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ โอ้โห
และเพราะว่าเมโมแกรมไว้ให้เรียบร้อย
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศที่เป็นงานระเบิดความรวยด้วยออนไลน์ของหมอซีนค่ะ ก็ต้องบอกว่าภูมิใจมาก แล้วคนดูข้างหลังนะคะ ก็น้องๆในทีม mentor แต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยก็คือเอาดอกไม้มาให้กำลังใจกันทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห่งความรัก แล้วก็มั่นใจว่าพื้นที่นี้จะเป็นที่ที่หลายๆคนเติบโตไปอีกเยอะมากมายแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียด แล้วอยากจะเข้ามาร่วมทีมหมอซีนเนาะก็ทักไปที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้มีความสุขมากดีใจมาก แล้วก็ปล่อยของเต็มมากๆ ก็มั่นใจว่าทุกคนในที่นี้จะยอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย